สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยดีวิถีไทยณประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด หมายเลข ยี่สิบเจ็ด เริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมี เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่าง Godfather ต่อพีรพัฒน์ จะพบกับเดอะถังโชกิติพัฒน์ฟาร์มต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์เป็นทางฝั่งซ้ายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิจะพบกับจอมทัพสอเหี่ยวบางแสน และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตจะพบกับวันพเด็จ แบรนด์เนมลพบุรี ส่วนคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เป็นทางฝั่งสกัดเล็กพลอยอภิชาติจะพบกับเฟรช ยู เอช พี ไทยบ็อกซิ่งนะครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่สองของรายการนะครับตามลายถ่ายทอดสดนี่เป็นคู่แรก ของการถ่ายทอดสดทางช่อง แปด หมายเลข สิบเจ็ด นะครับเริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับชกกันที่เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้าน Godfather ก่อนครับ Godfather ต่อพีรพัฒน์นะครับนักชกวัย สิบแปด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของ Godfather นะครับมีชนะที่สามครับมณีแดงศักดิ์คาวบอยนะครับที่สุราษฎร์นะครับเมื่อมกราคม หกแปด ไฟนั้นก็แทงเข่าชนะน็อกไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับดีเลอร์ศักดิ์คาวบอยในศึกลมพลคนสมุยที่จังหวัดสุราษฎร์เมื่อเดือนเมษายน หกแปด ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเดือดถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับหรือปอประจันศรีนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเดือดถังครับมีชนะคะแนนเจ้า ซอรามินนะครับจากเมียนมานะครับในรายการ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ แล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่หนึ่งครับเจ้าซอเมซุย่านักชกจากเมียนมานะครับในรายการ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ ที่ลุมพินีนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด ที่ผ่านมานะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เจ้า Godfather นี่เป็นมวยขวาเป็นมวยเตะนำปล้ำตีรูปร่างดีเขาในแข็งแกร่งนะครับแทงลึกแทงเจ็บรายนี้เป็นดาวรุ่งดาวโรจน์รุ่นใหม่ๆนะครับไฟนี้พิสูจน์หัวใจเลยนะครับใจพี่หรือใจน้องโดนหนักโดนแรงเป็นเช่นไรครับถ้าโดนแล้วทนได้ไม่ตกใจนี่ก็มองว่าได้ลุ้นนะครับแต่ถ้าสะดุ้ง จักรจี้เจ็บแล้วถอดใจนี่ก็เสร็จได้ทันที เพราะว่าคู่ชกนี่เป็นประเภทหนักแรงนะครับ Godfather ผลงานฟอร์มหลังส่วนใหญ่แล้วจะชกเคลื่อนไหวที่รอบนอก ต่างจังหวัดทางภาคใต้ในศึกรวมพลคนสมุยที่สนามมวยเพชรบัญชานะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อพีรพัฒน์ ส่วนผู้ชกเจ้าเดอะถังครับรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยซ้ายหนาตันครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธแรงนะครับรำหักรำโค่นดีตุ๊บตับไปเรื่อยนะครับแต่ว่าร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกนี่ดูเป็นรองครับผลงานฟอร์มหลังก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ ที่สนามมวยลุมพินีนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอประจันศรีคุณนิทาดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกของทั้งคู่ Godfather จะดูได้ร้อยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่เปิดของรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายสดกับเก่าครับ ผมก็ออกชอบทางฝั่งเจ้าเดอะถังนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้เตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกเลยครับอาวุธมวยนี่ออกเป็นชุด ต้นต้นนี้อันตรายนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกนี่หนักแรงมากๆโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกนี่ดูว่าจะหนักแรงกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มมองด้วยชนะเจ้า Godfather ต่อพีรพัฒน์นะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่รองของรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านซ้ายนครกันก่อนครับซ้ายนครหจกกุ๊กกุ๊กสุทธินะครับหรือซ้ายนคร นายกหนุ่มสารยานะครับตัวเด่นเดียวกันนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรมวยจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับผลงานฟอร์มหลังของซ้ายนครครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าหนึ่งสยามก็บางคอนแหลมนะครับ ที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเสือภูเขาก่อเพชรสุทธิพงษ์ที่ดอนเมืองหลังสุดนี้สะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับจอมทัพสอเหี่ยวบางแสนที่อ้อมน้อยเมื่อเดือน มิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นจอมทัพสอเหี่ยวบางแสน นักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร มวยจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผลงานฟอร์มหลังของจอมทัพครับเริ่มจากชนะคะแนนเสือบอลบูมเด็กเซียนนะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับตาลเดี่ยวปอปวิทย์ที่อ้อมน้อยตั้งแต่ธันวาคมปีหกเจ็ดแล้วก็หยุดหายเรื้อสังเวียนไปช่วงหนึ่งหลังสุดนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมาชนะคะแนนเจ้าซ้ายนครหจกกุ๊กกุ๊กสุทธินะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับเป็นมวยคนละทรงคนละทางแล้วก็คนละสไตล์เลยนะครับซ้ายกับขวานอกกับในนะครับมวยทางซ้ายอยู่ทางฝั่งซ้ายนครครับรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงดีดักเสียบดักแทงครับซ้ายทั้งแถบครับรายนี้ซ้ายนครเป็นมวยที่อาวุธดีนะครับซ้ายจัดจ้านแต่พอเกมเบียดเกมเสียดสีอาการมวยดูแกว่งๆนะครับวงนอกซ้ายนครนี่ดูดีแน่แต่ว่าเข่าในนี่ดูเป็นรองนะครับโดนบทหนักๆนี่มียุบมีย่นนะครับซ้ายนครนี่ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสกสู้ไงยิมที่นครปฐมนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าจอมทัพนะครับรายนี้เป็นมวยขวารูปร่างดีครับบุกบู๊เดินเสียบเดินแทงนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บเลยครับรายนี้เพลงเข่านี่ดูว่าแข็งแกร่งครับเจ้าจอมทัพมีทั้งล็อกมีทั้งขวางนะครับหลักเหลี่ยมวงนอกนี่ดูเป็นรองนะครับตามทรงจอมทัพก็ต้องเบียดติดชิดในนะครับ เดินอัดเดินเบียดนะครับถ้ามายึกยึกยักยักคิดช้าทำช้าจุดจุดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะเข้าร่องแข้งได้จอมทัพนี่ต้องลุ้นท้ายลุ้นที่เข่าในไปปลายนะครับคู่นี้จากสถิตินี่เจอกันมาแล้วสามครั้งนะครับครั้งแรกเป็นทางฝั่งเจ้าสานครครับเป็นฝ่ายชนะเมื่อกรกฎาคมปีหกหกนะครับแล้วก็จากนั้นครับไฟที่สองเป็นทางฝั่งเจ้าจอมทัพเนี่ยแก้มือได้นะครับเมื่อกันยายนปีหกหกที่นครราชสีมาแล้วก็ไฟที่สามไฟหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเจ้าจอมทัพนะครับเป็นฝ่ายชนะที่อ้อมน้อยเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมาไฟล่าสุดนี้โอ้โห วุ่นวายเลยครับเจียวจ้าวเลยครับเนื่องจากว่า หมดยกเนี่ยกรรมการชูมือให้กับสานครเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับพอรวบรวมดูคะแนนใหม่ประกาศเป็นจอมทัพชนะคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตาแต่ขากันอีกครั้งให้หายคาใจให้หายสงสัยนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นคู่รองของรายการนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวานอกกับในแข้งกับเข่านะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าจอมทัพนะครับเป็นมวยเปิดเกมเดินชนนะครับอัดเบียดชนเลาะรายนี้บุกบูสู้ดีนะครับวงนอกนี่แน่นอนครับอึดอัดหน่อยครับแต่ว่าวงในเจ้าจอมทัพแกมีจับมีขวางนะครับแล้วแกขยันยกขยันเสียบเพลงเข่าตีได้ทุกท่วงท่านะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาวงในเนี่ยเหลี่ยมเข่าดูจะได้เปรียบนะครับคู่รองของรายการครับออกชำลังฝั่งจอมทัพสนเหี่ยวบางแสนมองด้วยชนะเจ้าสานคร อ่าหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สามสิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรทวีศักดิ์กันก่อนครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรทวีศักดิ์ครับเริ่มจากชนะคะแนนศิลปะไทยสากุลรัตนะที่ดอนเมือง จากนั้นก็ร่องใต้ไปชนะที่สองนะครับยกเมืองไทยดีของพลครับที่สงขลาเมื่อเดือนเมษายนหกแปดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมีไปแพ้คะแนนให้กับนักชกกัมพูชานะครับที่ประเทศกัมพูชาเมื่อพฤษภาคมหกแปดและก็หลังสุดนี้กลับเข้ามาเมืองกรุงอีกครั้งมาแพ้คะแนนให้กับจอมเดชสรัตยิมครับที่ดอนเมืองเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นวันพเด็จแบรนด์เนมลพบุรีนะครับหรือวันพเด็จ ลูกสวนหรือเจ้าเผด็จน้อยตอนหนองสะพานนะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผลงานฟอร์มหลังของวันพเด็จเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองโอ่งพัชรยิมจากนั้นมาแพ้น้องที่สามให้กับเพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์หลังสุดชนะคะแนนเจ้าปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟต์ของวันพเด็จที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยชนะสองครั้งแพ้เป็นหนึ่งครั้งนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้ ร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะครับประเภทซ้ายกับขวาอีกคู่นะครับมวยทางซ้ายอยู่ทางฝั่งเจ้าเพชรทวีศักดิ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงดีครับดักเตะดักแทงซ้ายจัดจ้าน ได้หนุ่มได้สดนะครับเจ้าเพชรทวีศักดิ์จังหวะฝีมือเชิงดีนะครับแต่ว่าการยืนระยะนี่ไม่มั่นคงนะครับต้นต้นนี้พอได้นะครับแต่พอโดนบทโดนเบียดแล้วมียุบมีย่นวงในดูแล้วไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่ คือเพชรทวีศักดิ์นี่ไฟนี้ต้องขยันนะครับถ้ามาถอยเยอะตั้งรับมากไปเหมือนครั้งก่อนนี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับเพชรทวีศักดิ์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกต ส่วนคู่ชกวันพเด็จรายนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยรุ่นพี่นะครับฝีมือเชิงดีเหมือนกันนะครับวงนอกเก็บกันบังโต้วงในปั้มตีสู้อาวุธดูครบเครื่องเลยครับมีนอกมีในหมัดศอกอันตรายครับรายนี้เดินได้ถอยเป็นนะครับ รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ลูกสวนนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกของทั้งคู่เนี่ยดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับคู่เอกนำรายการครับซ้ายกับขวาครับเมื่อเปลี่ยนให้เป็นแล้วผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าวันพเด็จนะครับเป็นมวยเดินเตะเดินต่อยครับอาวุธแรงครับรายนี้นอกได้ในแข็งแกร่งนะครับแล้วสู้ดีมีความพยายามสูงนะครับไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่เบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีบทเบียดพลาดไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าวันพเด็จแบรนด์เนมลพบุรีหรือลูกสวนนะครับมองว่าชนะเจ้าเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ และมาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างสกัดเล็กพลอยอภิชาติจะพบกับเจ้าเฟรช ยู เอช พี Thai Boxing นะครับคู่นี้ เคยเห็นฝั่งเดียวนะครับเคยเห็นเจ้าเฟรช ยู เอช พี Thai Boxing นะครับหรือเจ้า No Face ลูกสวนนะครับรายนี้ก็เป็นมวยที่คล่องแคล่วนะครับเจ้าเฟรชเป็นมวยที่ทักษะดีเข้าออกไวนะครับมีนอกมีในทักษะมวยนี่โอ้โหใช้ได้เลยครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องแล้วก็มีทุกลูกเลยนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเฟรชหรือ No Face นี่ก็นู่นเลยครับย้อนกลับไปเมื่อกรกฎาคมปีหกเจ็ดนะครับไปชนะที่หนึ่งเจ้าสายนาทีพรชิมพีนะครับที่สามจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับชกอยู่ในช่วงหลังคู่เอก เป็นรูปแบบสามยกนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าสกัดเล็กพลอยอภิชาติรายนี้ยังไม่คุ้นชินนะครับอาจจะเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์เพชรภูธรเพิ่งจะเข้ามานะครับเดี๋ยววันชกวันช่างนี่มาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งนะครับสำหรับคู่นี้ก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบในรายการมวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้งนะครับ คู่เปิดหัวของรายการนะครับ คู่ที่สองนะครับตามรายถ่ายทอดสดนี่เป็นคู่แรกนะครับถ่ายทอดทางช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับคู่นี้ก็ออกชอบไปทางฝั่งเจ้าเดอะทังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับประเภทหนักแรงครับซ้ายอันตรายเตะขาเจ้ายังต่อยหมัดแล้วในแข็งแกร่งด้วยนะครับใจพี่ใจน้องครับรายนี้บุกบูสู้ดีครับมองว่าชนะเจ้าก็อดฟาเธอร์ต่อพีรพัฒน์ส่วนคู่รองของรายการนี่แก้มือร้างตา กันอีกครั้งเป็นภาคที่สี่ครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าจอมทัพสอนเหี่ยวบางแสนนะครับบุกบูสู้ดีครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง เดินเสียบเดินแทงขยันยกขยันเสียบนะครับดูว่าท้ายๆปลายๆเข่าในนี่ดูจะได้เปรียบครับมองว่าชนะเจ้าซ้ายนครหจกกุ๊กสุทธินะครับและคู่เอกนำรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าวันพระเดชแบรนด์เนมลพบุรีนะครับเตะต่อยแรงครับรายนี้นอกได้ในแข็งแกร่งบุกบูสู้แล้วก็ความขยันความพยายามดูดีด้วยวันนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับส่วนคู่ปิดท้ายรายการนี่เคยเห็นฝั่งเดียวนะครับเคยเห็นว่าเคยเห็นฝั่งเจ้า Fresh ยู เอช พี Thai Boxing นะครับเป็นมวยที่อาวุธดูใช้ได้เลยครับส่วนคู่ชกสกัดเล็กนี่สกัดเล็กนี่ยังไม่คุ้นชินนะครับเดี๋ยววันชกวันช่างคู่นี้มาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งนะครับคู่ปิดท้ายรายการก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ